จสวัสดีทุกท่านเลยนะ้ที่มารับชมคลิปนี้ yes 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 ว yes. ันนี้เรามาอยู่ในเกม p พ a n t s vs Zombie นะฮะไฟนั่นมาให้เรามาเริ่มดันนี้ไปกันเลยมานี่ผมเล่นมาบางด่านนะฮะด่านนี้ด่านเหล็กนะฮะเราก็ต้องเอานี่ไป ทุกคนนะฮะผมเจอตัวใหม่ทุกคนไอนเจ้าแกลลิงไอเจ้าแกลลิงพิชูตเตอร์ที่เป็นร่างน้ำแข็งนะฮะผมเจอตัวใหม่มากับตัวนี้นะทุกคนผมเรียวแล้ว ตอนแรกผมว่ามันแบบมันหลอกลวงใช่ไหมแต่จริงมันไม่ไล่หลอกลวงทุกคนแท้จริงอ่ะเราต้องใช้อุปกรณ์นะฮะก็คืออย่างแรกอ่ะให้เราใช้ไหนเนีย่ยอย่างแรกเอาจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมยอย่างที่สองอันนี้ออย่างที่สามเนี่ยเราต้องเอาน้ำแข็งไปด้วย แล้วก็ความปลอดภัยนะฮะตุงกเปี้่ต้องเอาไปเรลาว,วอนัสกลับนี่ไปเหล็กเท่านี้ก็พอแล้วก็ นี่ทุกคนนี่ให้เราเติมตัวนี้ไปมันก็จะเป็นอะไรนะส่วนผสมมาทางนี้พ้าเราไปตัวนี้โอพีมากเลยโดนนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแทน,น,น,นของมือคูเดาเร็วขึ้นด้วยนะนี่เปิดโหมด ง่ายสุดนะฮะใครตายก่อนดูนเลือดเริ่มมาอย่าเป็นนี่เลยนะโอเคโอเคเกือบแล้ว ถ้าตัวยิงมาเราเตรียมนี่ไวเลยนี่ถ้าเราใส่อุปกรณ์เครื่องอะไรไปมันจะจะเ,เร l e ว e ลด้วย ก้อลยเหมือมา 丽丽 รอพี่เต้เอยูน่นะทุกคนผนมก็รอพี่ชเูเตอร์ตัวน,นี้อยู่มาปุ๊บผมจะยิงปั๊บเลยนะนี่ทุกคนนี่ชึบนี่แล้วก็จะมองหน้าจอเราโคตรน่ากขาวเลยต่ไ,ไม่เป็นไรตตรงนี้เราไม่ได้ใช้ละ อันนี้มาจากมอนไฮบริกนะฮะมามาแล้วก็ยังไม่มาอา้าสวสโแลตุโซแล ไหนอ่ะไม่ดูอ่ะโอเคชุดีรอพี่เตยโดนมาพี่เตยตัวเราออกลองแล้วพี่เตยมีนุ่นน้ำแข็งด้วยพี่เตยนุ่นไฟก็มีมันจะสุ่มยิงมาโดน,นจะสุ่มยิงถอยห่างแถ่เดียวสี่เวฟทันอยู่ แต่พี่ชอตเตอร์นี่แหละตวัวปัญหาเลยเกียดที่สุดเลยซอมบี้พี่ชอตเตอร์ยังไม่มาโอเคต้องรอพี่เต้กับเห็นน้ำแข็งลนต้องรอพี่เต้น้ำแข็ง รอพี่เตยน้ำแข็งมาแลนะ้วมาแล้วก็นี่เสร็จแล้วก็คุกเลยเฮ้ยเฮ้ยคุดโกงพี่เตยน้ำแข็งจะโก,กงไม่ไนายฮะพี่เตยน้ำแข็งพี่เตยน้ำแข็ง แล้วผมด้วยผมจะทำพี่เต้ทำไข่ได้โคตรเก่งพี่เต้พี่เต้พี่เต้ใครต้องมา แค่นี้ก็โอเคพอแล้วนะเฮ้ยพี่เต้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 ท่าน,นไม่รู้วันนี้เรียกว่าพี่เต้นะ,ะเพราะว่ารู้จักพี่เต้เอ้ยทุกคนมันเพิ่มเลือดด้วยอันนี้เลือดสี่พันวันนี้เลือดสามพันเอ้ยดีเอ้ยดีพี่เต้ดีอะ่ะ พี่เตร้ร้อนเงินตั้งสามร้อยเนยเขาเรีนเนย,รยกว่าโอพีทั้งบ้านอะ่ะเขาเรียก,กว่าสมม่ยังไม่ได้ทันเดินอะ่ะมาเถ้าเดียว มาแล้วมาแล้วสองตัวเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหวไหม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  เพรเธอนี่ทำไมมันนี้มันหลุดล้าจังถ้าขนาดนี้ต้องซื้อแล้วมั้งมาดูกันทุกคนเอ้ยเออว่าจะมา เลือดมาเย้สวิตด่านแกโอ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  my god o อ my god oh my god ใครจะไหว ลไล่อะสปีดด้วยอันนี้ระเบิดแน่นอนอนนืทำอะไรได้เหน,น,นะปับคอมเร็วเหรอไม่ได้ปับนะ มาอย่างนี้เลยแต่ว่ามันไม่มีวิธีรวมหรอแต่ว่าเอ้ยจริงด้วย,ยจริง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 ,รงก็ว่าอยู่ไม่ให้มาแค่นี้ตัวระเบิดฮะ เออทำไมให้ตัวตัว,ตวกากมาเออต้องมีคำถามอะ่ะเขาจะไวอะ่ะเขาจะทันอ่ะต้องมทันนะเอาอีกไม่ทันด้วย Head hand. Ừ, rồi anh ta ta đang đi như lên mặt Nó gào trong nhà ở đâu môn hưp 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 ma, vào từ này cứ ma, mấy cua. ừ, ma, ma, ma. Má sau này mấy blue Thì cái chú ông ngay Xem mày bây giờ vì là tôi cạp cạp nó nè ừ, mãi Mungkin, Pak. Bikin, nah, bikin, nah, bikin, eh, bikin masih, masih. มาเรื่อยๆไปม,มังกรก็มามังกรก็มามาไปกันทั้งแถว ดิสน่ากันใช่นะหมเล็กสองด่านเนี่ยคุณแจขอดูสมุดพืชหน่อยเรามีพืชจิตตัวแล้วแต่นี่สามารถรวมอ๋อ เลยตัวใหม่อันนี้ค่อนหดเลยผมเจอมาแล้วตัวนี้หดมากทั้งแช่ทั้งจอมตีแถมหน้าเม็ดแรงต่างหางอะว่าแค่นี้ก่อนคลิปนี้ขอไว้พอเพียงพอเท่านี้คนระับสวัสดีครับบ๊ายบาย